มี secret ด้วยนะแต่เราเผลอตัดด้านบนไป นี่น้องกระเป๋า ตัดเลยนะคะ ขยับเลย ถุงแรกอันนี้ ถุงต่อไปก็คืออันนี้ นะสุดท้ายอันใหญ่สุด นี่รูปน้องปลาเป้าในถุงหมดแล้ว แกะอันไหนก่อนดี อันนี้ติดกัน เรามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรมั่งเพราะที่เราทำมาลืมไปหมดแล้ว มาใส่ตัวไหนเข้าไปมั่ง ที่นางปักเป้าตาร้องไห้
โอ้โห
ปักกระเป้าเล็บลิ้น นี่ต่อไป อันนี้ เอาอันไหนดีอันนี้อันนี้ งั้นเอาอันเล็กก่อนอันใหญ่เดี๋ยวค่อยแกะทีหลัง นี่ไม่ต้องใช้กรรไกร โอ้ ติด มันติด มันติดเนอะ มันก็คือ มันก็คือ น้องหมึก หมึกกรุบ
โชว์
อันนี้อีกอันหนึ่ง
อุ๊ อืม
อันใหญ่ มีอีกนะคะยังไม่หมด ที่บนล่าง
อืม
นี่ค่ะ และรวมกันทั้งสี่ หนูน้อยทั้งสี่มารวมกัน กระต่ายอยู่หน้าสดตัวเล็กหมูตัวพี่เบิ้ม อันแรกคือน้องปลาปลากระเป้า ต่อไป อันที่สองเป็นน้องกระต่าย ตะกิ้ง นี่ต่อไปเป็นน้องปลาหมึก นี่ อันที่ สี่ โอเค บ๊ายบาย